ดีครับ
พร้อมเนอะ อะไร มองหน้าแกนะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะแนะนำตัวก่อนเลยแต่ละคนในบทของเราเรื่องอะไร
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากเรื่อง My Romance Scammer ครับ
My Romance Scammer
รักจริงหลังแต่งครับผมจูเนียร์ปณชัยครับ
จริงหลังแต่ง
ฟุกจีรัตน์ครับผม
ohmthitiwatครับ
ครับ Markjrtnครับ
ครับผม
มาบอกว่าไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเลยครับ ตอนแรกจะชิงก่อนแล้วไม่ทันโอเค
เอาคู่นี้ก่อนในเรื่องอะไรยังไงคะ
ครับ ก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นทิมครับ ชื่อค่อนข้างที่จะออกฝรั่ง ก็แน่นอนว่าต้องเป็นคนดีอย่างแน่นอน ไม่ใช่ <laughs> ในเรื่องเล่นเป็น สิบแปด มงกุฎครับ ก็เพื่อที่จะมาชิงแบบว่าเงินจากบ้าน เจ้าสัวของสองท่านนี้นั่นเองครับ
ครับผมผมรับบทเป็นเฮียไปนะครับเป็นพี่ชายของน็อตซึ่งเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับก็
อ่าเราเป็นคนรวย
ใช่แล้วก็มาตกหลุมรักกับทิมซึ่งเขาเขาจะเข้ามาหลอกลวงเราแต่ว่าเราก็ไม่รู้ตกหลุมรักเขาไปก่อนแล้ว
เตรียมโดนเขาหลอกเลยเรื่องนี้
ใช่ครับยินดีโดนเขาหลอกด้วย
เออ
<laughs> ประมาณนั้นครับผม
อ่าฮะอ่า
ครับผมฟุกจีนะครับผมรับบทเป็นนอตครับรับบทเป็น คนรวยที่โดนหลอกเออแต่รักเขาจริงๆแต่โดนเขาหลอกอืมใช่ครับ
อ่า
คุณล่ะครับ
ครับรับบทเป็นยูครับยูก็เป็นลูกน้องของเฮียทิมนะฮะเป็น scammer เป็นนักต้มตุ๋นเหมือนกันครับแล้วก็เหมือนไปรักๆหยอกๆให้เขารักแล้วก็
อืม
อ่า
หลงแล้วก็เราก็จะจากไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปว่านอีกทีครับ
อ่าก็คือเราสองคนมาเพื่อหลอก
ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าเราสองคนมาเพื่อรักจริง
ผมมาเพื่อโดนหลอกครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มาเพื่อโดนหลอกด้วยกัน
เราเราสองคนนี้คือรักเขาจริงๆครับผม
อ่าขอฝั่งนู้นก่อนเนี่ยพี่โอมกับฟุกเนาะ
<laughs> ครับผม
คู่กันเรื่องแรกเลย
ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไง
ก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับกดดันเหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช่ได้คู่กับโอมอะไรครับแต่ก็รู้สึกว่า ครั้งแรกที่ได้คู่กันเนี่ยในเรื่องก็ได้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วครับผมก็ถือว่า สนุกสนานครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมาก
อ๋อก็คือพูดถึงเรื่องการแต่งงานกันเลยแบบมาเลย
ใช่ครับเป็นการพูดถึงการสมรสเท่าเทียมครับ
อ่า
ใช่ฮะ
อย่างที่ฟุกจีบอกครับครับผม โอ้จริงๆไปตอนแรกเราเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วครับผมแต่เรามีเพื่อนๆที่พูดเก่งกันก็
อืม
นี่คือมองหน้า
เพื่อนๆที่พูดเก่งก็คือ
พี่จูหรือเปล่า
นี่
เปล่านะครับ
เอาจริงๆเอาจริงพี่จูพูดเก่งสุด
เปล่านะครับ
อ่า
มาร์คแล้วก็เป็น
มา
อ่า
ฟุกจีแต่โอมาพูดน้อยสุดแต่ว่าก็ก็จูนกันติดกันเร็วครับผมเพราะว่าทุกคนน่ารักมากๆในกองถ่ายอะไรเงี้ยผมใช่ครับ
อ่าฮะ คู่กันครั้งแรกเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างพอได้แบบว่ามารู้ว่าต้องมาคู่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็ผ่านการ cast มาเยอะๆนะครับผมก็กว่าจะเราเราได้มาคู่กันก็ก็ดีใจครับเขาก็เป็นคนที่น่ารักเขาเป็นคนที่แบบ
ใช่ครับ โอ้ยขอบคุณครับผม
เก่งด้วยครับผมแล้วก็ นะสู้ๆ
ครับ
ทุกคนฝากฝากเป็นรุ่นเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่ด้วย
ครับ
ฝากตัวด้วยครับผม
ครับได้ครับยินดีครับ
ยินดีครับยินดีครับ
จริงๆพี่โอมก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกกับ จี เอ็ม เอ็ม ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ก็มาเรื่องแรกที่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักต้มตุ๋นกันเลยทีเดียวนะฮะก็
<laughs>
ครับผม ก็ รับน้องอะครับ
พี่โอมมองเลยใครรับน้องที่สุด
หมายถึงในกองรับน้องโอมใช่ไหมครับไม่มีไม่มีในกองดูแลโอมอย่างดีครับใช่
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี <laughs>
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยดูแลดีจริงดูแล
ทุกคนน่ารักทุกคนรับน้องแบบ
ฟังทางนี้พูดทันหรือเปล่าค่ะ
ไม่ทันครับผมผมพูดไม่ทันกับเขาครับ ผมก็ได้แต่หลบมุมอยู่แล้วก็ฟังเขาพูดครับสนุก
อ่าเดี๋ยวฝากฝึก skill น้องใหม่
ได้เลยครับ
นั่นไง
ผมฝึกมาเยอะแล้วครับ นี่ดูนี่คนนี้
ผมกำลังฝึกฝนกับพี่จูอยู่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ครับ ครับ
จูมาร์คเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
สามแล้วครับ เรื่องที่สามนะครับ ก็เราเล่นด้วยกันมาสองเรื่องแรกออกจะแบบว่าแนวหวานๆน่ารักน่ารัก มีความแบบว่ากุ๊กกิ๊ก
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องถัดไปของเราเราควรที่จะไปรสชาติอื่นกันได้ละ เราก็เลยเพิ่มความเผ็ด ความเปรี้ยว ความขมเข้าไป แต่ว่าหวานมีอยู่ไหมมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้รสชาติของมันเท่าเดิมครับผม
อืม ผมว่ามันเป็นเอ่อเหมือนเราเล่นเป็นตัวละครที่มันโตขึ้น
ครับ
มันก็จะมีรสชาติอย่างอื่นมากขึ้นไม่ได้แบบว่าเป็นในมุมของเด็กๆที่แบบว่ารักกันในมหาลัยใช่ก็พอมันเป็นบทที่โตขึ้นมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องราวของการสมรสเท่าเทียมครับผมที่จะมีพูดถึงในซีรีส์เรื่องนี้
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องนี้ก็คือดันเรื่องนี้ด้วยเรื่องของสมรสเท่าเทียมด้วย
ครับ
ครับ
สามเรื่องแล้วเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ skill การฟังพี่จู
เออ <laughs> ก็กำลัง
พูดกันฟัง
ครับ
ผมก็หลังจากที่ฟังพี่จูมาเยอะผมก็พัฒนากำลังพัฒนา skill การพูดให้พูดทันพี่จูอยู่ตอนนี้ก็กำลังฝึกฝนอยู่ครับผม
ครับ แล้วเป็นไงบ้างแล้ว
ก็ยังไม่ทันเหมือนเดิมครับผมแต่ก็กำลังฝึกฝนอยู่ครับ
อ๋อ ยังไม่ทันเหมือนเดิมเนาะ โอเค งั้นฝึกต่อไป
แต่ว่าเรื่องนี้เราอาจจะเบาใจนิดนึงเพราะว่ามีโอมกับมีฟุกมาช่วย
ใช่
ครับ
ฟุกน่ารักมากโอมก็เป็นเพื่อนที่ดีมากครับผม
อ่า
เดี๋ยวเธอยังไม่ชมฉันเลยนะ
เป็น <laughs> พี่ก็เป็นเป็นนักพูดที่ดีไง
เป็นอะไรอ่ะ
พูด
นักพูดที่ดีนั่นแหละครับ
อ่า
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้โดนหลอกก็มีเสียน้ำตาไหม
โอ้โห
เมื่อกี้ใน pilot ก็มีฉากเสียน้ำตาอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าทุกคนดูทันก็จะเป็นฉากที่ผมปาแหวนแต่งงานใส่เขาอ่า
เนี่ยคือจริงๆแล้วพล็อตมันคือเราอ่ะเข้ามาไม่ได้หวังว่าจะรักกับเขา คือเราแค่จะมาเอาเงินเขาแล้วเดี๋ยวเราจะไป
อ่า อืมแต่ว่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้น แต่ว่ายังไงอุดมการณ์เรามันก็ยังอยู่ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าใครจะที่จะเป็นคนเสียน้ำตามากกว่ากันในเรื่อง
อืม
พูดขนาดนี้นี่คือ spoil เลยใช่ไหมเนี่ย
ก็มีอยู่ใน pilot นะครับที่พูดไป
ไม่ spoil มากครับ แค่เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ
อืม
เออถึงขั้นไหนแล้ว
ตอนนี้ยังเลยครับ เพราะว่าคุณอโรนิวเนี่ยเรียกได้ว่าคิวตารางนานแน่น
คิวแน่น
งานแน่นเหลือเกิน
มาก
เจอคุณอรนิวอีกแล้ว
ใส่
ไม่นี่คือเจอคุณอรนิวกันมา
ใช่ครับ
เลย
ของผมนี่น่าจะตลอดไปครับ
ตลอดไป
ตลอดไป <laughs> เพราะว่าทุกเรื่องก็คือถ่ายกับพี่นิวเป็นผู้กำกับหมดเลย
ของพี่โอมก็คือหนีไม่พ้นเจอพี่นิวอีก
ครับผมก็น่ารักเหมือนเดิมครับทุกคนก็ให้การตอบรับอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
อ่
ครับ
พี่ชาย
าแล้วแล้วทางฟุกล่ะคะอันนี้คือฟุกเคยทำงานกับพี่พี่พี่นิวหรือยัง
เคยครับผมก็ที่ผ่านมาก็สายรหัสเทวดาครับ Perfect สิบ Liner เจอพี่นิวก็เจอพี่นิวอีกแล้วครับผมอย่างที่พี่
ครับ
Forever
มาร์คบอกเลยครับเจอพี่นิวตลอดไปครับตลอด
ตลอด ตลอดไป
อันนี้คือจองแล้วจอง
ไปครับ
number one
แล้ว
ครับ
ทุกเรื่องตลอดไปเราน่าจะมีเปิดอะไรตอนไหนไหมคะหมายถึงว่าเปิด
เอ่อตอนนี้ยังไม่มี plan ครับ เพราะว่าบทกำลังแบบว่า develop อยู่ แต่ว่าคาดว่า น่าจะไม่นานเกินรอแน่นอนเพราะว่าเพราะว่า
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูเร็วๆ
อืม
ครับ มี plan ๆกันไว้แล้วล่ะว่าจะประมาณไหนแต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
อ่างั้นฝากให้แฟนๆติดตามเนี่ยค่ะฝาก
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับฝากติดตามนะครับ My Romance Scammer นะครับรักจริงหลังแต่งนะครับสองคู่ สอง รสชาติครับ มาดูกันว่ามันจะดราม่ามันจะ comedy มันจะแบบว่าน่ารัก sweet กันแค่ไหน รอติดตามเลยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป พี่สวัสดีครับ
มาครับ